นี้ก็กำลังเตรียมการกันอยู่ครับว่ามันจะช่วยต่อกฎกระทรวงตัวใหม่นะครับจะช่วยต่ออะไรออกไปได้บ้างครับ
อืมครับ
ก็ต้องคุย background กันก่อนนะครับ
ครับ
คือปกติโรงแรมเนี่ย จะกำหนดว่าอะไรเป็นโรงแรมมันเป็นไปตามกฎหมายโรงแรม
ครับ
พรบโรงแรมปี 47 ก็คือเก็บค่าบริการ ผู้เดินทางต่ำกว่ารายเดือนเมื่อไหร่เขาเรียกเป็นโรงแรมหมดเลย เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการตัวเองไม่ต้องการเป็นโรงแรม แต่ว่าต้องการเก็บรายวัน ก็เลยกลายเป็นโรงแรมโดยที่ไม่อยากเป็น พอไม่อยากเป็นเนี่ยทำยังไงจะให้มันถูก มันมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นเองก็คือ สถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม กับโรงแรม ไอ้คำว่าสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมก็อยู่ในกฎหมายโรงแรมอีก เขาจะยกเว้นในกฎกระทรวงปี 51 บอกว่าถ้า เป็นสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม มีเปิดให้บริการไม่เกิน4ห้อง ผู้พักไม่เกิน20คน เป็นรายได้เสริม แบบนี้สามารถเรียกเป็นสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมได้เมื่อไปจดทะเบียน เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่บอกไม่รู้จะไปทางไหนแต่ว่ามีห้องน้อยเขาก็ไปจดทะเบียนเขาก็ถูกกฎหมายจบเลย เขาไม่ต้องเป็นโรงแรมแล้วเขาไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องมาจับเขา แต่ในกรณีที่เขามีเกิน4ห้องเนี่ย เขาไม่สามารถจดสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมได้เขาก็ต้องไปเลือกเส้นทางว่าเป็นโรงแรม ทีนี้พอเขาไปเลือกเส้นทางเป็นโรงแรมเนี่ยขวากหนามมันมีเยอะมากเลยเพราะว่ามันต้องดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องเยอะแยะ เริ่มตั้งแต่กฎหมายแรกก็คือผังเมือง เพราะผังเมืองเป็นการกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน ซึ่งในอดีตผังเมืองก็มองโรงแรมเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ เป็นอาคารสาธารณะ เพราะนั้นพื้นที่ตรงไหนที่เป็นพื้นที่อ่อนไหวอนุรักษ์อะไรแบบนี้เขาก็ไม่อยากให้มีอาคารที่มันขนาดใหญ่สาธารณะเขาก็เลยจะห้ามโรงแรม มันก็ปรากฏว่ามีผังเมืองรวม ในแต่ละจังหวัดเนี่ยบางพื้นที่ ห้ามโรงแรม ผู้ประกอบการรายเล็กเกิดมีมากกว่า4ห้อง แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายกลายเป็นโรงแรมทำในผังเมืองไม่ได้ อันนี้คือด่านแรก พอทำไม่ได้ก็ทำยังไงครับต้องไปแก้ผังเมืองทีละฉบับ ผังเมืองรวมจังหวัดภูเก็ตผังเมืองรวมจังหวัดเชียงใหม่อะไรทีละฉบับที่มันแก้ยากมากเลย ในอดีตที่ผ่านมาก็เลยมีช่องทางอันหนึ่งก็คือในช่วงที่มีคสช.ก็เลย เสนอไปเลยว่าขอแก้ทีเดียวหมดเลยได้ไหมผ่อนปลนให้เวฟไปก่อน ก็คือออกเป็นคำสั่งคสช.ที่ 6/2562 ซึ่งคำสั่งนั้นน่ะ เป็นการเวฟสิ่งที่ผิดอยู่แล้วนะขัดผังเมืองอยู่แล้วประกอบธุรกิจโรงแรมอยู่แล้วด้วย ให้เขาทำยังไงให้เขาอยู่ได้ เว้นโทษทางอาญาไปด้วย แล้วเว้นผังเมืองไปด้วยแต่มีกำหนดเพราะการยกเว้นเนี่ยมันไม่สามารถยกเว้นได้ตลอดไปก็คือ มีกำหนดเมื่อครบตามกฎกระทรวง ตามกฎหมายควบคุมอาคารที่เรียกว่ากฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารประเภทอื่นที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรม ซึ่งเดิมนะมันจะหมดวันที่18สิงหานี้ แล้วก็มีการต่ออายุไปอีกฉบับหนึ่งที่พวกเราทราบอยู่แล้วว่าต่อไปจนถึงปี67แต่ในขณะเดียวกันคสช.มันไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้ต่อ คำสั่งคสช.มันเลยจะสิ้นผลไป เพราะมันมีอายุของมัน นะครับ ทำให้ผังเมืองไม่มีการยกเว้นต่อจาก18สิงหาคม64นี้เพราะฉะนั้นผู้ประกอบที่โดนผลกระทบโดยตรงก็คือ ผู้ประกอบการที่ขัดผังเมือง นะฮะ ขัดผังเมือง พอหลัง18สิงหาคม64เขาก็ขัดผังเมืองแล้วไม่มีใครช่วย กฎหมายมองเขาว่าเขาขัดผังเมือง แต่ในวันนี้กฎหมายยังมองเขาไม่ขัดเพราะว่าได้รับยกเว้นตามคำสั่งคสช.เนี่ยอันนี้คือประเด็นปัญหาที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังไม่รู้เพราะเราอยู่ระหว่างสถานการณ์โควิดมัวแต่ห่วงโควิด เลยไม่ได้ปรับตัวเพื่อขอใบอนุญาตในช่วงที่คสช.ก็ผ่อนปลนให้ เพราะหน้านี้เป็นกลุ่มแรกที่คิดว่ามีปัญหามาก ส่วนกลุ่มที่ขัดกฎหมายควบคุมอาคารลักษณะไม่ได้อย่างในของภูเก็ตนี่ยังติดเรื่องที่ว่าง10%ติดเรื่องลักษณะช่องทางเดินบันไดอะไรพวกนี้ไม่ได้ กฎกระทรวงที่เราขยายไปเนี่ย ยังสามารถนำเกณฑ์ผ่อนปลนมาใช้ได้จนถึงปี67นะครับแต่ในระหว่างนี้อีกตอนนี้เรากำลังตั้งอนุทำร่างกฎกระทรวงอีกฉบับหนึ่งครับ จะใช้ไปต่อจากนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็ใช้ จะกำหนดลักษณะตามโรงแรมที่ควรจะเป็นที่เหมาะสม ไอ้ที่ไม่เคยมีอย่างเช่นขนาดเล็กมันไม่ควรเหมือนขนาดใหญ่ ไอ้อย่างที่มันเป็นเต็นท์มันควรจะเป็นยังไง อย่างที่เป็นบ้านต้นไม้มันควรจะเป็นยังไงเป็นแคปซูลควรจะเป็นยังไงแบบนี้ไม่มีเกณฑ์พอไม่มีเกณฑ์ก็ไม่มีใครขออนุญาตได้ เราก็จะกำหนดเกณฑ์ให้มันเหมาะสมแล้วคุณก็ได้ตามเกณฑ์นั้นคุณก็จะขออนุญาตได้ เนี่ยเป็นกฎกระทรวงในฝัน ซึ่งกำลังยกร่างอยู่ นะครับก็คงเร่งรีบกันให้เสร็จ ปี2ปีนี้นะครับ ถ้าเสร็จตรงนั้นผู้ประกอบการที่เคยติดขัดเรื่องกายภาพทำไม่ได้เพราะมันไม่เหมือนโรงแรม ระยะดิ่งมันไม่เพียงพอเพราะมันเป็นหลังคาเอียง อะไรแบบนี้มันก็จะถูก มีตัวช่วยที่ใช้ได้ตลอดไปเลยไม่ต้องขยายเวลากันอีก นะครับแต่อยู่ระหว่าง การยกร่างให้เหมาะสม ทีนี้ในของภูเก็ตก็จะมีปัญหาอีกอันหนึ่งว่ามันมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาอีกด้วย มันเข้มงวดกว่าพื้นที่ทั่วไปแทนที่จะต้องทำ EIA เฉพาะ80ห้อง 4,000 ตารางเมตรไอ้ที่ต่ำกว่านั้นมัน IEE ก็มี ผู้ประกอบการก็เลยไปไหนไม่ได้เลยถ้ายังไม่ได้ทำในเรื่องของ IEE EIA เมื่อไม่ได้ตรงนี้จะไปขออนุญาตอะไรก็ยังไม่ได้ นี่ครับพอเขาทำตรงนี้เสียเวลามันไม่ทันอะไรไม่ทันสักอย่าง ในเรื่องคสช.ก็ไม่ทันกฎกระทรวงเขาก็เลยยังไม่ได้ขยับ เท่าที่ผมมองภาพมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็จากการศึกษาที่ผ่านมาเราพบว่า ข้อมูลฐานข้อมูลไม่มี แต่เราสำรวจกันเองในเบื้องต้นเนี่ย โรงแรมน่าจะมีมากกว่า 40,000 อาจจะเป็น 70,000 ก็ได้ ที่อยู่ที่ประกอบธุรกิจกันอยู่และไม่ได้เรียกตัวเองว่าโรงแรม น่าจะมีประมาณนั้น 40,000 ขึ้นไป โดยที่กลุ่มที่ได้รับอนุญาตจริงๆมีไม่ถึง 20,000 นะฮะ 17,000 18,000 อะไรประมาณนี้พวกนี้มีชื่อสืบค้นได้ในเว็บไซต์ของกรมการปกครอง แต่ที่เหลือที่ไม่มีชื่อสืบค้นไม่ได้พวกนี้ เหมือนจะเป็นโรงแรมเถื่อนนะ เพราะมันยังไม่มีใบอนุญาต ซึ่งมีเป็นฝ่ายที่เรียกว่าเป็นฝ่ายเสียงข้างมาก ตอนนี้ฝ่ายเสียงข้างมากก็คือยังไม่มีใบอนุญาต ส่วนหนึ่งก็ผันตัวเองไปจดทะเบียนที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมประมาณสัก 2,000 กว่าอาคาร แต่ก็ยังมีอีก ผมว่าเกินครึ่งอยู่ ที่เขายังไม่มีใบอนุญาต อันนี้คือสถานการณ์ปัญหาของเราแม้จะขยายอะไรไปเรื่อยๆ ก็ดูเหมือนว่าผู้ประกอบการจะเข้ากันได้น้อยอย่างที่ ท่านตั้งข้อสังเกตสักครู่เนี่ยว่าได้เป็นหลักร้อย ทั้งที่เราคาดหวังหลักหมื่น นะครับ คิดว่านี่คือ background เบื้องต้นที่ว่าน่าจะให้ทำความเข้าใจร่วมกันก่อนว่าตอนนี้ สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ที่เราทำ คำสั่งคสช.มันจะหมดอายุ แต่กฎกระทรวงเราต่ออายุไปแล้ว แล้วก็ทำร่างกฎกระทรวงที่จะรองรับต่อไป ปัญหาของคนที่ขัดผังเมืองตอนนี้เราไม่รู้จะช่วยยังไง เว้นแต่ว่า คุณจะต้องแก้ผังเมืองทีละฉบับ หรือผันตัวเองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น หรือสามารถจดทะเบียนสถานที่พักไม่เป็นโรงแรมได้ก็